กับผมบอสเนียเบลนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Jordan 1 High Chicago นะครับจะมีตัวปีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ มาเริ่มกันด้วยคู่แรกนะครับคู่นี้นะครับเป็น Jordan 1 High Chicago นะครับเป็นตัวปี 2012 นะหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าปี 2013 นั่นเองนะครับมันจะเป็นคาบเกี่ยวระหว่างปี 2012 ถึงปี 2013 นะครับทุกคนเลยเรียกกันว่า Chicago ปี 2013 นั่นเองตัวนี้นะครับลักษณะเด่นของมันก็คือ จะมี รูปโลโก้ไมเคิลจอร์แดนปักอยู่นะครับด้านหลังนะครับทั้งสองข้างเลยแล้วก็ตรงด้านลิ้นนะครับลิ้นด้านหน้านะครับลิ้นด้านหน้านะครับจะเป็นรูปไมเคิลจอร์แดนนะครับแล้วก็เขียนคำว่าแอร์อยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่จุดต่อไปนะครับก็เป็น swoosh นะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวปีเก่าเนาะ swoosh นะครับอาจทำออกมาไม่ค่อยสวยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ ก็ จุดหลักๆเด่นๆของตัวปี 2013 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว Chicago นะครับปี 2015 เนาะตัวนี้ครับจะออกโมเดลมาใหม่นะครับทรงรองเท้านะครับจะไม่เหมือนตัวปี 2013 นะครับด้านหลังนะครับจะไม่มีปักโลโก้ไมเคิลจอร์แดนแล้วนะครับจะเรียบๆแบบนี้เลยส่วนด้านหน้านะครับตรงลิ้นนะ ตรงลิ้นนะครับ จะปักคำว่า Nike Air อยู่นะครับนี่นะครับมันจะไม่เหมือนกับปี 2013 นะแล้วก็ swoosh นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวปีใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะ swoosh จะเริ่มทำออกมาได้ smooth มากและสวยมากๆเลยนะครับเป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับที่ฮิตในกระแสมากแล้วมีพาราแพงมากเลยนะตัวนี้นะครับมือหนึ่งตอนนี้นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ 5-7 หมื่นแล้วแต่ไซส์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไปนะครับจะเป็นตัว Chicago นะครับ Lost and Found นะครับตัวนี้นะ จะเป็นโมเดลทำออกมาคล้ายๆกับตัวปี 1985 นะครับโดยที่ ตัวรองเท้านะครับ จะทำลวดลายออกมาเป็นหนังแตกนะครับให้เหมือนกับตัว Chicago ปี 1985 นะครับทำลายออกมาให้มันดูเก่าๆนั่นเอง อันนี้คือเป็นลักษณะเด่นของตัว Lost and Found เลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับด้านหลังรองเท้านะครับจะไม่มีโลโก้ ไมเคิลจอร์แดนกระโดดอยู่แล้วนะครับจะมีแค่ตัวปี 2013 เท่านั้นนะครับที่ผมเอามารีวิววันนี้นะ แล้วก็ swoosh นะครับแน่นอนเป็นตัวปีใหม่ทำออกมาสวยแน่นอนครับ swoosh มีความ smooth คมสวยโค้งสวยมากเลย แล้วก็มาดูจุดอื่นต่อนะครับก็คือลิ้นหน้านะครับลิ้นหน้านะครับจะเป็นลิ้นหน้าปักเหมือนกันนะครับปักคำว่า Nike Air นะครับนี่ แล้วเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ สวยมากแล้วราคาจับต้องได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 15,000 บาทแล้วแต่ไซส์อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Jordan 1 High Union Chicago Shadow นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับลักษณะเด่นของมันก็คือด้านบนนะครับจะเป็นโทนสีเทาก็คือเป็นสีของตัว Shadow นั่นเอง ส่วนด้านล่างลงมานะครับก็จะเป็นตัว Chicago นะครับซึ่งเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็ลักษณะเด่นของมันอีกจุดหนึ่งก็คือ swoosh นะครับ swoosh ค่อนข้างจะโค้งสวยแล้วก็จะมีลักษณะใหญ่กว่าตัวปีก่อนๆนะครับ wing ด้านหน้านะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าทุกๆรุ่นที่เราได้รีวิวมานะครับครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Jordan 1 High Chicago แต่ละปีคร่าวๆนะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดติดตาม ช่อง TikTok ของเรา niabel ด้วยนะครับต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ